รายงานท่านผู้ชม
อ่า นี่
เขาส่งอะไรมา เอาน้องมีได้ยังไง
มีค่ะไว้ก็ได้เหมือนกันนี่
ฮะ นี่อะไร
เล็ก
อ๋อส่งปีใหม่มาเหรอ
ทำเป็นกับ
ครอบครัวเล็กๆใช่ไหม
ใช่ค่ะ คุณผู้ชมจำเจ้าเล็กๆได้ใช่ไหมคะ
ฮะ อุ้ยมีเล็กๆด้วย
นี่ปฏิทิน
นี่
อุ้ยน่ารัก
อ่าผมไม่อยากนึกภาพเลย สบายดีใช่ไหม
<laughs>
อ่าขนาดผมยังไม่ถึงขนาดหมา ไซบีเรียนนะ อ่าเปลี่ยนแว่นมาแล้วเนี่ย
วันนี้คุณผู้ชมสังเกตเห็นแว่นพี่ยุทธไหมคะ วันนี้แปลกตาไปสักนิดนึง เพราะพี่ยุทธบอกเหตุผลนี้คะแว่นที่พี่ยุทธใส่ประจำ
อ่ายังไม่รู้ว่าชบาหรือสะเดาอ่ะ
ค่ะ
นี่อันที่สองแล้วนะ
ใช่
อ่าไม่ใช่อันนี้อันนี้สำรอง อันนี้เป็นเลนส์ progressive พี่อาจจะเวลาจัดรายการเนี่ยเขาบอกเหมาะที่จะใช้
อันนี้แว่นสำรอง
progressive ก็เลยเอามาทดลองใส่
ค่ะ
ปกติผมพี่ไม่คุ้น อ่าก็เลย เอ่อ
เพราะว่า
คือมันจะอะไรนักหนาท่านผู้ชมมีปัญหาหมากัดแว่นไหม
โดน <laughs> พี่ยุทธโดนแทะแว่นอีกแล้วค่ะ
คือผมก็ไปนั่งระเบียงแล้วก็อ่านข่าวไปใช่ไหม
แล้วก็ถอดแว่นตาวางไว้ใช่ไหมคะ
ถอดแว่นวางวางไว้เท่านั้นเองแล้วนี่ไปอันที่สองแล้ว
ใช่
เผลอแป๊บเดียว ไอ้แว่นหายไปไหนวะ ฮะ
เออ
กัดยับ
แทะเละ
มันโกรธอะไรพี่ไหม
อันเก่ายังพอใส่ได้นะคะ ที่โดนแทะเขาที่แล้ว
ไม่ ไม่อันเก่านี่หมดสภาพ
อันนี้ไม่ได้เลย อ๋อ ที่พี่ยุทธเอามาโชว์อ่ะ
หมดสภาพเลย
มันมีมันมีคลิปที่ไบร์ทเคยถ่ายเอาไว้อะ
ไม่พอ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 โอ้ยตาย
แล้วเที่ยวนี้จับมือใครดมได้ไหมคะ
มันคือตอนแรกไม่รู้ด้วยเอ๊ะไปลืมไว้ที่ไหนหาครึ่งค่อนชั่วโมง เอ๊ะไปลืมไว้ตรงไหนนะ เออเดี๋ยวต่อไปต้องใช้เชือกแล้ว
<laughs> แขวนแว่นไว้เลย
เออมันคงแก้แค้นอ่ะเนี่ยสมองเอาเชือกล่ามมันใช่ไหม
เออ
ต่อไปมีเชือกแค่แว่นเชือกแว่นล่ามคอเจ้าของเลย
<laughs>
โอ้โห
เออ
ไปเจออยู่หน้ากรงซ่อนอยู่
แว่นไปอยู่ในกรง
หน้ากรงเอาไปซ่อนไว้ไม่ให้เห็นชัดด้วยนะ
แทะเสร็จเรียบร้อย
เรียบร้อย นี่เลยเดือดร้อนเลย เดือดร้อน
จับมือใครดมไม่ได้
เค ที Optic เลย อ่าเดี๋ยวจะต้องแวะเวียนไปขอความช่วยเหลือฉุกเฉินสักหน่อย
เออค่ะ ไม่รู้ชบาหรือสะเดาใช่ไหมคะ
ไม่รู้จริงๆนี่ได้เลนส์ใหม่นะเนี่ย progressive
อืม อืม
แล้วดู เออจริงๆไม่อยากจะพูดหรอกเมื่อวานนี้หมวยก็บอกอุ้ยพี่ยุทธเปลี่ยนแว่นใหม่ ทักขึ้นมามันสะกิดใจจี๊ดเลยมันเอาอีกแล้ว
<laughs> เออ
มันเป็นหมาผสม ระหว่างบาเซนจิ
ค่ะ
ไอ้กล้วยอ่ะ
อ่ะค่ะ ของพี่ชูวิทย์
แล้วไปบังเอิญไปเจอกับหมาชิบะ
อืม
ออกมาเป็นอะไรก็ไม่รู้
ซนมาก
โอ้โห
เป็นจิงโจ้
คือหมาบ้าอะไรกัดแว่นมาอุ้ย
<laughs>
ฮะ
เออ
มันแค้นอะไร
<laughs> คุณผู้ชมบอก
แล้วไม่ได้กัดเฉพาะเหล็กขาแว่นนะ อากเลน
เลนเลน แทะเลย
ด้วยความเคารพ อ่าของแพงนะ สองแว่นแล้วเนี่ย ไม่รู้จับมือใครดมไม่ได้เอากลับมา
อ่า
เออหรือเป็นความผิดของผมเองถามว่าตีไหมไม่หรอก มันเคยให้บทเรียนแล้วมาอันหนึ่งใช่ไหม มันก็ต้องบอกเป็นความผิดของเรา
ค่ะที่ถอดวางเอาไว้
ใช่
ค่ะ
เอออ่ะ
อ่าอันนี้เป็นปฏิทินของเล็กๆและลูกๆนะคะ
อันนี้อะไร อืม
นี่
มีอะไรอีกอ่ะ
นี่
เสื้อใช่ไหม
นี่
อ๋อเป็นเสื้อเหรอ
มีเสื้อด้วยค่ะ
อ๋อเป็นเสื้อสองลายน้องใบแก่ดูสิ
ได้ค่ะ
อ่าระหว่างรอท่านผู้ชม
น่ารัก
ไอ้นี่ผมก็เลยไม่ได้ซื้อเสื้อยืดมานานมากแล้วนะ
<laughs> เมื่อเช้าก็ใส่เสื้อยืด
เสื้อยืดแจก
<laughs> ใช่ค่ะ
น้องใบรู้ใช่ไหม
รู้ค่ะ
อ่าพี่เป็นคนที่อวดรวย
<laughs>
ก็คือเสื้อยืดแจกเนี่ยชอบมาก อันนี้อะไร
อ่ะ อันนี้เจ้ามิลลิ
อ๋อมิลลิ
มิลลินี่
อ่า ให้ท่านผู้ชมดู
ขยับหน่อย
อ่าน้องไบร์ทคงมีหลายตัวใช่ไหม
มิลลิ มีมิลลิแล้วก็มี
อ่ามีอยู่ที่พี่อีกแต่ว่าพี่ไม่เปิดเพราะตัวมันใหญ่มาก
อันนี้นาโนอันนี้นาโน
อ่าให้ดูเป็นตัวอย่าง
อันนี้นาโนคือเขามีสามตัวใช่ไหมคะ
อืม
นาโนมิลลิแล้วก็โรเตอร์
อืม
นี่นาโน
อืมอืมอืมอ่ะ
ใช่ไหมนี่
อ่านี่อยู่ที่ผมอีกสองตัวก็คงเป็นอีกครอบครอบครัว
ค่ะ
น่าจะมีอัลฟาด้วยนะเนี่ย นะ
<laughs> อัลฟาแม่บุญธรรม
เออ
น่ารักมากขอบคุณมากเลยนะคะที่ฝากมาให้ค่ะ
ชัวร์เลย อัลฟาแง่แง่
ใช่นี่ไงดูดูหน้าดูหน้าอัลฟา
<laughs> นี่
ต้องอิจฉาเบาๆ
อัลฟาเห็นไหม อันนี้อะไร เออ ก็ตัวใดตัวหนึ่งอะนะ
อันนี้โรเตอร์
อ๋อโรเตอร์
โรเตอร์เพราะว่าของไบร์ทเป็นมิลลิกับนาโนแล้วค่ะ
อ๋อ อ้าว จำได้ใช่ไหม ว่าเล็กๆมาจากไหนถูกเจ้าของใจร้ายประชดแฟนหรือเกิดอาการเครียด
ราดน้ำร้อนค่ะ
ตั้งครรภ์ แล้วบอกว่าไม่รู้จริงๆว่าเจ้าเล็กๆเนี่ยมันท้องอยู่ใช่ไหม
ใช่
อ้าว
ก็เลยราดน้ำร้อนเพื่อที่จะประชดแฟน
นี่เป็นภาพล่าสุด อ้าว เราสลับสับเปลี่ยนเดี๋ยวจะเครียดนะ รอท่านผู้ชมสักนิดหนึ่งข้าหมายอย่าง
ใส่ไปในกระเป๋านี้
อ้าว
อันนี้คือมีขายหรือเปล่าคะ
นั่นน่ะสิ
มีขายอ่า
อ๋อให้ติดต่อไปเพจอะไรนั่นแหละ
เพจอะไรนะคะ
อืม
มีขาย
อ่ะ เดี๋ยวขึ้นมาไม่เป็นไร
ค่ะ
เอา